ครับก็สรุปออกมาแล้วครับพี่น้องครับสรุปการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับหรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทครับพี่น้องครับ ก็เป็นที่สรุปออกมาแล้วนบข.เพิ่นกับไฟเขียวนะครับสิแจกเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ทำนานะครับไร่ละ 1,000 บาท ก็มีแนวโน้มว่าสิโอนแจกในเดือนธันวาคมเพื่อเป็นการ ต้อนรับปีใหม่ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโอลูกเศษช่องตามรอยเกษตรแม่กแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอาข่าวสารข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาทุกคนนะครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับมีสิทธิ์รับเงินสนับสนุนการผลิตข้าวนะครับไร่ละ 1,000 บ่เกิน 10,000 บาทบ่เกิน 10 ไร่ ต่อครัวเรือนครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับที่ประชุมนบข.นะครับหรือคณะกรรมการนโยบาย บริหารข้าวแห่งชาตินะครับที่มีนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.นะครับเพิ่นก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน มีมติเห็นชอบที่คณะอนุกรรมการนะครับด้านการผลิตเสนอ มาโดยชาวนา จะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มผลการผลิตนะครับ ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ครับพี่น้องครับก็เตรียมนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นี้นะครับพี่น้องเพื่อให้ท่านเป็นของขวัญปีใหม่ ปี 2568 ที่จะมาถึงนะครับเนาะ ก็ สรุปแจกเงินไร่ละ 1,000 ปี 67-68 ล่าสุด เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้เงินไร่ละ 1,000 บ่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ก็มีจำนวนที่ ปลูกข้าวนี่ 4.6 ล้านครัวเรือนนะครับ วงเงินจำนวนเพิ่นที่ตั้งงบไว้ก็ 3.8 หมื่นล้านบาทนะครับ ก็เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตปี 66-67 รอบที่ 1นะครับและขึ้นทะเบียนกับกรม การส่งเสริมการเกษตรไว้นะครับ ก็อย่างไรก็ดีครับพี่น้องครับไร่ละ 1,000 ปี 67-68 นี้ ล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ให้ความช่วยเหลือ เกษตรกรไร่ละ 1,000 ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่นะครับ นั่นก็เป็นการลดจำนวนลงนะครับพี่น้อง จากเดิมนี่ที่เคยสนับสนุนไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนละบ่เกิน 20,000 บาท ตอนนี้ก็ลดเหลือแค่10,000 บาทนะครับก็ถือว่าหายไปครึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง แต่ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับก็ยังถือว่า ดีกว่าบ่ได้นะครับเนาะ ได้ ลดลงมาครึ่งหนึ่งเพราะว่าเพิ่นมองว่าประชากร ที่ ทำนาส่วนใหญ่นี่ก็มีเนื้อที่ก็อยู่ประมาณ10ไร่นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเคาะ10ไร่ออกมานะครับ ก็ยังดีครับยังมีเงินทุนนะครับไว้ทำการเพาะปลูกต่อไปหรือว่า เอาไปสนับสนุนอุปกรณ์การเกษตรด้านอื่นๆให้เฮามีอิสระในการใช้จ่ายเนาะครับเนาะ เอาละครับบัดนี้ก็มาสรุปอีกว่าเงินนะครับสิโอนเข้ามื้อใดนะครับพี่น้องครับ ก็หลังจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้นำเสนอเข้าครม.ในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 คาดว่าธกส.จะดำเนินการโอนเงินภายในเดือน ธันวาคม 2567 เลยครับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับพี่น้องครับก็ความหมายคือว่าในเดือน ธันวาคมนี่สิได้รับเงินเลยครับเพื่อว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะครับที่เพิ่นเร่งเยียวยาให้กับพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวนา ที่เฮาทำนามาบางคนก็ มีผลกำไรบางคนก็ขาดทุนนะครับบางคนก็เสมอโต แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการทำเกษตรนี่ ลงทุนอยู่แล้วครับพี่น้องครับบ่ว่าจะค่าไถ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าเกี่ยวโอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับ ก็ได้มาไร่ละพันนี่ก็ถือว่า ก็ยัง ได้เอาไปหมุนไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับหรือเกี่ยวกับทุนในการทำเกษตรต่อไปในปีหน้าได้ครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาข่าวสารมาแชร์ มาฝากพี่ฝากน้องสำหรับ ผู้ที่จะได้รับไร่ละ 1,000 บาท จากการสนับสนุนของรัฐบาลครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนเด้อครับขอบคุณครับ